วันนี้เรามากันที่ฟุตบอลอารีนาพระรามสามครับมาดูเด็กๆกว่า สองร้อย คนครับในรายการ SAT Rising Star Football Camp สองพันยี่สิบสี่ ครับเพื่อหา สี่สิบ คนเข้าไปเข้าแคมป์ในวันที่ ยี่สิบเจ็ดถึงยี่สิบเก้า กันยายนนี้ครับในแต่ละตำแหน่งครับเรามีโค้ชอดีตโค้ชทีมชาติครับมา train มาฝึกสอนน้องๆครับตั้งแต่ผู้รักษาประตูโค้ช อ่ำอมรินทร์ยาวดำครับกองหลังมีโค้ชดำกฤษดาเพี้ยนดิตครับกองกลางอนุรักษ์ศรีเกิดและกองหน้าโค้ชสุธีสุขสมกิจครับว่าที่วันนี้นีบโค้ชบอยอนุชากิจพงศรีครับทุกคนเป็นดีกรีทีมชาติไทยทั้งนั้นครับเด็กๆจะได้อะไรบ้างแล้ว สี่สิบ คนจะเป็นใครบ้างที่ได้เข้าแคมป์เดินต่อกับเราไปติดตามกันครับ เรากำลังดูใน โซนของตำแหน่งกองหน้าครับโค้ชเบิร์ดสุธีสุขสมจิตครับนี่นี่ไปดูกันโค้ชเบิร์ดกำลัง train นักเตะอยู่นะครับมีน้องผู้หญิงที่ เข้ามาร่วมคัดเลือกด้วยนะครับ โค้ชเบิร์ดนี่เซอร์ไพรส์เอาโค้ชบอยอนุชากิจพงศรีครับอดีตแบ็กซ้ายทีมชาติไทยนี่นี่ยืน ดูเด็กๆกันอยู่นะครับมาคัดเลือกกันว่าใครจะได้เป็น กองหน้าที่เข้าไปในรอบสุดท้ายครับเราเก็บตัวเข้าแคมป์กันในวันที่ ยี่สิบเจ็ด ถึง ยี่สิบเก้า กันยายนนี้นะครับ อ่ะเดี๋ยวมาถามโค้ชบอยก่อนมาถามโค้ชบอยก่อนว่า เป็นยังไงกันบ้างนะครับเป็นไงบ้างบอยดูดูจากเด็กๆจากสมัยเรามาสมัยเด็กสมัยนี้ดูการพัฒนาของเด็กๆเป็นไงบ้าง
พัฒนาอ่าถ้าสมัยเปรียบเทียบสมัยเรากับสมัยนี้
ฮะ
การฝึกซ้อมมันต่างกันสมัยสมัยตอนของผมมันไม่มี
อืม
academy
อ่า
ในการฝึกซ้อมใช่มันเล่นตามสัญชาตญาณและพรสวรรค์
ครับ อืม ครับ
แต่ว่าสมัยเนี้ย มี academy เยอะ
ครับ
แล้วก็ได้ได้รับการฝึกที่มันถูกต้อง เด็กมันน่าจะพัฒนาได้ดีกว่าและถูกถูกต้องกว่าครับ
อืม ครับ basic เด็กดีขึ้นเยอะ ถ้าถ้าเทียบตามตามตามรุ่นสิบถึงสิบสองเนี่ย
basic ดีขึ้นครับใช่ถ้าถ้าเทียบตามรุ่นเอาไม่ต้องไปเปรียบเทียบเปรียบเทียบแค่ผมเนี่ย
อ่า
เจ็ดแปดเก้าผม basic สู้เด็กสมัยนี้ไม่ได้เลย ใช่สมัยนั้นเรายังเตะบอลแทบไม่เป็นเลย
อืมครับ ใช่ครับ
ก็คือเล่นตามภาษาเด็กปกติครับ
อ่าถ้าต้องปรับปรุงคิดว่าเด็กๆเนี่ยต้องเพิ่มอะไรเข้าไปบ้างในช่วงสิบถึงสิบสอง
ผมคิดว่าพื้นฐานของเด็กต้องเป็นเรื่องของเทคนิคครับ
อืม
การรับส่งบอล การยิงประตู การเลี้ยงบอล ต้องต้องได้รับการฝึกสอนที่ถูกต้อง เพราะสิ่งพวกนี้มันจะติดตัวไปจนโต ใช่ครับ
ขบวนส่งครับเติมใครวิ่งไม่ใช่ประคองครับที่ว่างอยู่ไหน
คุยกับโค้ชเบิร์ดสุธีสุขสมกิจหน่อยนะครับว่า
ไม่ได้ ไม่ได้เปรียบของมาเด้อ
เป็นยังไงบ้างวันนี้ train เด็กมาครึ่งวันละเป็นไงบ้างโค้ชเบิร์ดดูเด็กๆแล้ว
เต้น ช่วงแรกเรา warm เราดูเทคนิค
อืม
ท่าทางก็ speed อะไรเงี้ยหลายคนโอเคมากครับ
ครับ อืม
แต่ทีเนี้ยเราเราเพิ่มการเล่น สามสาม ไปเราเพิ่มการเล่น
ครับ
หนึ่งหนึ่ง เข้าไป
อืม
อันเนี้ย สี่สี่ เราจะเห็นว่า
ครับ
มันมีพื้นที่ในการเล่นหลังลายก็มี
อืม ครับ
เราจะให้เป็นแผนการ หนึ่งหนึ่ง เจอกันเขาเลี้ยงแล้วทีเนี้ยเขาเล่นกันร่วมเพื่อนกับเพื่อนยังไง
อ่าอ่า
ในพื้นที่แคบ
ครับ
แล้วเขาเซตคืนแล้วหาจังหวะยิงเราจะดูว่าเขาสร้างสรรค์โอกาสในการยิงในการที่เขาจะหนี
ครับ
การหนีตัวประกบด้วยเพื่อลงมารับบอลแล้วยิง
ครับ
กับหนีตัวประกบเพื่อไปเอาบอลข้างหน้า
อ่า ใช่แล้วดูดู basic เด็กๆดูอะไรหลายๆอย่างเนี่ย คิดว่าเด็กไทยเนี่ยมันมีปัญหามันหาศูนย์หน้ามันยากจริงเหมือนที่เขาบอกจริงหรือเปล่า
มันศูนย์หน้ายากจริง
อืม
คือศูนย์หน้า
เกิดมาเพื่อยิงนี่มันมันหายากจริงนะ
มันหายากเพราะว่าสังสังคมไทย
อืม
ไลฟ์สไตล์คนไทยเป็นคนที่แบบชอบให้เป็นคนที่ไม่ไม่ไม่ค่อยชอบอยากโชว์อยากอยากเด่นนะเกี่ยว
อ่า มันเกี่ยวด้วยเหรอ อืม
พฤติกรรมข้างในเกี่ยวครับ
อืม
อ่าแต่ถ้าคุณมีความกระหายคุณมีความ เขาเรียกว่ามีความกล้า
ครับ
พูดง่ายๆคือกูหน้าด้านอ่ะ
คุณจะบอกเด็กยังไงว่าลงไปคุณต้องยิง
เดี๋ยวบอกว่าลงไปให้ยิงถ้าไม่ยิงให้มันกลับบ้านเลย
อืม
อ่า
โอเค
อ่าประมาณนี้เลยกลับบ้านเลยคุณถ้าคุณมาเล่นบอลแล้วคุณไม่ยิงประตูเมื่อกี้บอกไปแล้ว
ครับ
ถ้าคุณไม่มีความกล้ามาเล่นบอลแล้วไม่ยิงประตูนะคุณควรจะไปเล่นไปเล่นตำแหน่งอื่น
ไปคัดตำแหน่งอื่น โอเค
ไปเล่นตำแหน่งอื่นครับ
ครับ แม่โค้ชเบิร์ดไล่ให้ไปเล่นตำแหน่งอื่นถ้าไม่ยิงประตูนะครับเดี๋ยวไปดูตำแหน่งผู้รักษาประตูกันบ้างว่าการจะเป็นผู้รักษาประตูที่ดีเนี่ยจะเป็นยังไงโค้ชอั๋นอมรินทร์เยาวดำมีคำตอบให้ครับ มา
Yes
ถึงคิว
คือเลยลูก
โค้ชอ่ำบ้างนะครับว่า
โอเคลูก
นี่นี่เดี๋ยวให้
Yes โอเค
เทรนเด็กๆอีกนิดนึงอ่ะ
เดี๋ยวพี่แป๊ะต่อเลยนะ พี่แบ๊ะสองลูกเลย
มาโค้ชอ่ำเชิญหน่อยครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับพี่
นี่สวัสดีครับสวัสดีครับ โค้ชอ่ำเป็นยังไงบ้างนี่ดูเด็กๆแล้ว
ก็
อืม
ปีนี้เห็นเด็กสิบถึงสิบสองมีมี
ครับ อ่า
มีพัฒนาการขึ้น
ครับ
จริงๆอันดับแรกต้องขอบคุณ ทางกกทหรือสมาคมฟุตบอลนะครับที่ก็เปิดคอร์สสอนตอนนี้เด็กเริ่มรับเป็นขึ้น
ครับ อืม ครับ
คนที่จะมาสอนต่อมันก็จะง่ายขึ้นเด็กเริ่มมีเทคนิค
อ่า
คำถามถามไปว่าเทคนิคคืออะไร
ครับ อืม
ในการเป็นผู้รักษาประตูเด็กตอบได้
อ่าตำแหน่งผู้รักษาประตูนี้มันหายากจริงไหม
จริงๆผมว่าหาไม่ยากแต่คนที่จะสอนให้เขาเก่งได้หายาก
อืม อ่า ครับ ถ้ามาถึงตอนนี้เนี่ยตำแหน่งผู้รักษาประตูเนี่ยในเรื่องของการเซฟส่วนหนึ่งในเรื่องของการออกบอลจากเท้าเนี่ยส่วนหนึ่ง
โอ้ทุกทุกอย่างสำคัญหมดครับเห็นไหมบอลสมัยใหม่
ครับ
modern ที่ผมบอกการเล่นด้วยเท้า building ครับ จาก ผู้เล่นสิบคนมีผู้เล่นเพิ่มอีกคนหนึ่งเป็นสิบเอ็ด
ครับอืม
กองหลังกล้าฝากบอลกล้าเล่นแต่เมื่อไหร่เท้าไม่ได้เขาก็ไม่กล้าเล่น
ครับ
จะขาดผู้เล่นจิ๊กซอว์อีกตัวนึง
เด็กสิบถึงสิบสองต้องเน้นอะไรเป็นพิเศษตอนนี้เด็กๆเหล่านี้
นี่แหละครับทักษะ basic เทคนิค
อืม อืม
ไม่ต้องไป power ไม่ต้องเอาเทคนิค
ครับ จุดอ่อนที่สุดที่ที่ต้องเติมที่สุดด่วนๆเลยคืออะไร
สำหรับ คนไทยนะพี่ body
อืม
การ ต้องมองย้อนไปถึงครอบครัว
ครับ
พันธุกรรม
อืม
การกินอาหาร
ร้อยเท่าไหร่ถึงจะเหมาะสมกับการเป็นผู้รักษาประตู
โอ้ ในเอเชียสังเกตไหมครับ ร้อยแปดสิบห้า ร้อยเก้าสิบแต่ตอนนี้ทาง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 กกทหรือฝ่ายเทคนิคเรา จะมาเน้นพวกโค้ชรักษาประตูแล้วให้หาเด็กที่ร้อยแปดสิบครับ
อืมอืม อ่ะก็ลองรอดูว่าร้อยแปดสิบแบบนี้เด็กตอนนี้ก็ร้อยห้าสิบร้อยหกสิบแล้วนะสิบสิบกว่า
ครับ มีเวลามีเวลา
มีเวลานะ
ก็อยู่ที่ผู้ปกครองครอบครัวแล้วแหละครับก็จริงๆต้องขอบคุณกกทไอ้แล้วก็ร้อยแปดฟุตบอล
ครับ
เดี๋ยวจะมีคอร์สโภชนาการ
อ่าใช่ใช่ใช่ครับอาหารอย่างโค้ชอ่านี้ต้องบอกว่าเด็กๆตอนนี้ต้องเน้นอะไรต้องกินอะไร
นมโปรตีนกินไปเถอะทุกอย่างพี่กินไปแต่
อ่า
งดน้ำอัดลมเห็นไหม
อ่าอ่า
ขนมขบเคี้ยวที่มีโซเดียมมันทำลายกระดูก
ครับอ่าจำไว้ด้วยจำไว้ด้วยอะไรที่งดต้องงดนะครับ มาก็ประตูกับกองหน้าเรียบร้อยนะครับเดี๋ยวเราไปดูกองกลางโค้ชจุนอนุรักษ์ศรีเกิดครับให้เกียรติมาเป็นโค้ชกองกลางของเรานะครับ อ่ะเรามาอยู่กับโค้ชจุนเรียบร้อยนะครับฐานกองกลางเป็นไงบ้างครับพี่จุนวันนี้ เทรนเด็กๆอะไรไปบ้างวันนี้
ก็ในเรื่องของการเล่นร่วมกันนะฮะแล้วก็เทคนิคในเรื่องของการจับบอลแรกนะฮะแล้วก็ไม่มีบอลทำอะไรแล้วก็การป้องกันเราต้องฝึกความป้องกันด้วยด้วยฮะ
ครับ อืม ครับ อืม ครับ ครับเด็กๆทำได้ดีไหมพี่จุน
คือเตรียมตัวมาดีต้องยอมรับว่าน้องๆชุดที่มาคัดครั้งนี้อยากติดใน
อืม
สี่สิบ คนแข่งขันกันค่อนข้างเข้มจริงๆ
อืม ครับเห็นแววเห็นแววเด็กๆที่พอจะอนาคตมันจะก้าวไปเป็นนักเตะไทยลีกเป็นนักเตะทีมชาติยังพอไหวไหม
โอ้ผมว่าที่มาคัดนี่หนึ่งร้อยยี่สิบ คนที่เห็นวันนี้รายชื่อแล้วบอกได้คำเดียวว่ามีโอกาสเยอะเลยที่จะก้าวขึ้นไปเชื่อเพราะว่าทักษะพื้นฐานเขาดีแค่ความเข้าใจแล้วก็การไปต่อยอดตรงนี้สำคัญ
ขนาดนั้นเลยเหรอ อืม ครับ อืมต้องเพิ่มเติมอะไรอีกไหมโค้ชจุนมีมีฐานอะไรเพิ่มเติม
ก็เด็กแต่ละคนจะเห็นได้ชัดว่าเขาพยายามจะเป็นตัวของตัวเองนะพอมาปรับตัวเจอเพื่อนแตกสภาพแวดล้อมไปเนี่ยมันต้องใช้เวลานิดนึงแต่ถามว่าสิ่งหนึ่งที่มันเกิดขึ้นคือทุกคนนะมีทักษะพื้นฐานเนี่ยสำคัญมาก
ครับ อืม ครับ ครับคัดเด็ก ให้เหลือสิบกว่าคนเนี่ยลำบากใจไหมตอนนี้
ก็จริงๆไม่อยากตัดใครอะนะเราก็เสียดายแต่ว่าก็มันเป็นทางเลือกที่สำคัญต้องแข่งขันกัน
<laughs> ครับ อืม
ตอนเด็กๆก็คัดตัวอย่างนี้แหละกว่าจะไปถึงจุดสูงสุดก็ต้องอย่างนี้เริ่มต้นตรงนี้สำคัญมาก
ครับ อ่า ครับเก่งจริงได้ไปแน่นอน
ใช่ครับ ยินดีครับ
ครับ มากันที่ฐานสุดท้ายครับ โค้ชกองหลังวันนี้ได้รับเกียรติจากโค้ชจอมเก่าเลยครับโค้ชกฤษดาเพี้ยนดิตโค้ชดำนี่อดีตแบ็คขวาทีมชาติไทยชุดดรีมทีมเก่งมากๆครับ ช่วงเล่นช่วงสอนนี่ได้เด็กๆมา เพียบครับ เดี๋ยวมาคุยกับโค้ชดำโค้ชดำกำลังเครียดดูเด็กๆอยู่ นี่ครับ ตอนนี้นี่ต้องใส่แว่นแล้วเพราะว่าสายตาสั้นละโค้ชดำห้าสิบสองแล้วครับปีนี้พี่ดำสวัสดีครับ
อ่าสวัสดีครับผมสวัสดีครับ
อ่าสวัสดีครับ พี่ดำเป็นยังไงบ้างเห็นเด็กๆวันนี้
โอ้ก็ หนักใจเหมือนกัน
อืม
เก่งเก่งหลายๆคน
ครับ
นะครับ อ่าและสรีระร่างกายเขาก็ก็ถือว่าเด็กสมัยใหม่อะเนาะ
ครับ
ตัวตัวสูงสูงใหญ่ก็พอสมควร
ครับ
นะครับแล้วก็
มันเห็นแววกฤษดาเพี้ยนดิตในอายุสิบถึงสิบสองปี สมัยเมื่อสี่สิบปีก่อนไหม
โอ้โหคงเก่งกว่ากฤษดาแน่นอนครับ
<laughs>
คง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 ดีกว่ากฤษดาแน่นอน
ครับ
นะครับเพราะดูจาก อ่าเบสิกขั้นพื้นฐานอะไรหลายๆอย่างแล้วก็
อืม
เหมือนเด็กได้มีการพัฒนามาแล้ว
ครับอืม
นะครับนะ
เติมอะไรให้เด็กๆบ้างวันนี้
วันนี้ที่เติมไปก็หนึ่งเรื่องของการยืนตำแหน่งเลย
ครับ
อยากให้เด็กได้รู้แต่เขาว่าคงได้รู้มาจากโค้ชผู้ฝึกสอนหรือว่าโค้ช academy มาแล้วล่ะ
ครับ
ชัวร์แน่นอน
อืม
ก็คืออยากจะเติมเขาไปสักนิดนึง
อืม
แล้วก็ การพลิกตัว ไปสู่การตามเกมรับที่โดนชิ่งหนึ่งสอง
ครับ
และการตามตัวคู่ต่อสู้ทิศทางการวิ่งควรจะต้องบีบวิ่งบีบข้างในไม่ใช่วิ่งทางตรง
อืม ครับ อ่าอ่า
สามแล้วก็การลองบอลการช่วยเหลือในเกมรับกับเพื่อนร่วมทีม
ครับ อืม ครับ อืม
สี่การ turn ฟุตบอลในเกมรับ
ครับ
ไปสู่เกมรุก
อืม
เซตบอลในแดนหลัง
อืม
แล้วก็ไปสู่ในเกมรุก
ครับ
นะครับประมาณนี้แต่เดี๋ยววันที่ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปดเนี่ยถ้าเข้าแคมป์เนี่ยมันจะลงรายละเอียดมากกว่านี้อีกสักหน่อยนึงเพราะวันนี้ได้ได้แค่บอกคร่าวๆและให้เด็กลองทำดู
อ่าครับ
ก็หวังว่าเขาจะไปพัฒนาต่อยอดได้
ครับ
แต่วันนี้หนักใจ
อ่า ครับหนักใจ
หนักใจจริงๆ
ทำไมอ่ะ
โอ้มันดีหลายคนเนี่ยติ๊กไปแล้วประมาณมันเกิน
อันนี้ติ๊กจะเต็มหน้ากระดาษแล้ว
โอ้จะเต็มหน้ากระดาษอยู่แล้วครับโอ้ดีไม่ติ๊กตัวเองไปด้วย
อ่า นี่เป็นบรรยากาศในช่วงเช้าแล้วก็การลงทีมในการคัดตัวนะครับเดี๋ยวเรามาลุ้นในช่วงประกาศรายชื่อนะครับว่าใครจะเป็น หนึ่งในสี่สิบครับที่จะได้ไปเข้าแคมป์ในรอบสุดท้าย ในวันที่ ยี่สิบเจ็ดถึงยี่สิบเก้า กันยายนนี้ครับไปตามลุ้นนะครับ
และแล้วก็ถึงเวลาที่ทุกคนรอคอย วันนี้เราจะได้รู้กันแล้วว่า ใครจะเป็น สี่สิบ คนสุดท้าย ที่ได้ผ่านเข้าสู่รอบต่อไป
คนแรกเด็กชายแฮมเมอร์ลายูครับ
ยังคงตามฝันคว้ามันมาเป็นรางวัลแห่งใจ นักสู้ผู้ยิ่งใหญ่ไม่ใช่ใคร แค่ต่างกับเรา คนที่ยังมองราชา
อันดับที่สามเด็กชายพัทรดนัยกุศรี
รางวัลแห่งใจ อ่อนแอให้โชคชะตา
ลำดับสุดท้าย เด็กชายธนวัฒน์วัฒนะ
ไม่มีใคร ไม่ทำให้ไฟในใจมอดลง นักสู้ผู้ยิ่งใหญ่ไม่ใช่ใครคือใจเราเอง
เด็กชายกันนรินทร์นรินทร์น้องไตตันครับ
ต่างกับเรา
ขอเสียงปรบมือให้กับน้องไตตันอีกทีครับผม ยินดีด้วยครับได้ผ่านเข้าสู่รอบต่อไปขอเสียงปรบมืออีกครั้งให้กับเหล่าสุดยอดนักเตะทั้ง สิบสอง คนอีกครั้งครับ
หมายเลข สามสิบสามครับ เด็กชายอัตภาค อัญญพงศ์บุษกรครับโอเคอ่านะครับครับน้องไอชิเตะนะครับน้องไอชิเตะนะครับน้องไอชิเตะ เทคนิคดีครับเทคนิคดีมีความคล่องตัวนะครับ
และขอเสียงปรบมืออีกครั้งให้กับน้องไอชิเตอีกทีครับผม
นะครับ เอนี้เก้าครับ เด็กชาย พบวุฒิบัวทองครับน้องตุ่นครับอ่าหมายเลขหกสิบสองครับหมายเลขหกสิบสองนะครับเด็กชายนันทกรอภิวัชชา
ขอเสียงปรบมือให้น้องๆทั้งสิบคนด้วยครับ ห้า สี่พร้อมกันครับสาม สอง หนึ่ง เอ